ถ้าเราพูดถึงเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก เราต่างก็จะรู้กันว่าหลายประเทศก็ให้ความสนใจ และพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ซึ่งก็จะมีอยู่หลายโครงการ แต่โครงการที่เด่นๆนะครับคือโครงการ เอฟ เอ็กซ์ หรือ เอฟ สาม ของญี่ปุ่น และ Tempest ของอังกฤษนะครับ โดยที่ทั้งสองโครงการที่ผมพูดมา ก็ได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินยุคที่ หก แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถกดเข้ามาดูในช่องของเราได้ และการกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ของเพื่อนๆนะครับก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรง จากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องบินยุคที่ หก นะครับสำหรับความคิดส่วนตัวผมนะครับลักษณะเด่นของขับไล่ยุคที่ หก ที่ในหลายโครงการกำลังพัฒนา เท่าที่ผมเข้าใจ การที่จะเป็นขับไล่ยุคที่ หก มันจะต้องมีระบบ เอ ไอ และสามารถปฏิบัติการแบบไร้คนขับได้ ซึ่งมันก็จะมีคู่หูอย่างโดรนปฏิบัติการด้วยแต่เราจะมาพูดถึงโครงการของอเมริกานะครับที่มีการคาดว่ามันอาจจะถูกผลิตออกมาจริง โดยที่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ของอเมริกา มันจะมีชื่อว่า F A X X โดยที่มันจะได้รับการพัฒนาต่อจาก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ในโครงการนี้นะครับมันจะปฏิบัติการแบบมีคนขับและแบบไร้คนขับนะครับและอาจจะทำงานร่วมกับโดรน ในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับ สหรัฐมีความต้องการที่จะนำเครื่องบินรุ่นใหม่มาใช้ในช่วงปี สองพันสามสิบ โดยที่ในช่วงแรกมีการเสนอให้เป็นโครงการระหว่างกองทัพอากาศและกองทัพเรือ โดยจะพัฒนาเครื่องบินขับไล่ร่วมกันนะครับ แต่ในที่สุดทั้งสองกองทัพตัดสินใจแยกโครงการเป็นของตัวเอง แต่ถึงแม้ว่าโครงการจะอยู่ในชื่อเดียวกัน เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศและกองทัพเรือก็มีความแตกต่างกันนะครับ ในที่สุด F A X X ก็ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เป้าหมายหลักของโครงการนี้นะครับคือการพัฒนาเทคโนโลยีให้กับกองทัพอากาศสหรัฐที่จะต้องมีประสิทธิภาพของการครองอากาศ และการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ การพรางตัว ระบบอาวุธขั้นสูง โดยที่การออกแบบเครื่องบินนะครับมันจะถูกใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการออกแบบ และการสนับสนุนเรื่องของงบในโครงการคาดว่ามีงบประมาณ เก้าพัน ล้านดอลลาร์จนถึงปี ยี่สิบห้า นะครับและที่สำคัญนะครับขับไล่ที่มีคนขับคือหัวใจสำคัญของโครงการนี้ แต่มันก็สามารถควบคุมในรูปแบบไม่มีคนขับได้ ที่จะควบคุมโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่มันจะปฏิบัติการกับเครื่องบินไร้คนขับนะครับที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น โดยเฉพาะการทำภารกิจในพื้นที่อินโดแปซิฟิก เพราะเครื่องบินขับไล่ของอเมริกาในปัจจุบัน ในช่วงทำภารกิจในแปซิฟิกนะครับก็ยังขาดพิสัยการบินและน้ำหนักบรรทุกทำให้กองทัพมีความต้องการเครื่องบินในรูปแบบไร้คนขับ และเครื่องบินขับไล่ที่มีนักบินควบคุมที่จะต้องปฏิบัติการร่วมกัน เครื่องบินขับไล่ F A X X มันถูกพัฒนาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ หก ของอเมริกา ที่จะมาประจำการแทน F A สิบแปด E F ของกองทัพเรือสหรัฐนะครับ โดยที่มันจะมาเสริมทัพกับเครื่องบิน F สามสิบห้า C ที่จะอยู่ในช่วงปี สองพันสามสิบ และในช่วงแรกของ F A X X ได้รับการระบุครั้งแรกในปี สองพันแปด ถึงแม้ว่า F A X X มันจะเป็นขับไล่ยุคที่ หก นะครับ แต่มันก็จะต่างจากขับไล่ยุคที่ หก ของกองทัพอากาศสหรัฐ ในช่วงปี สองพันสิบสอง กองทัพเรือสหรัฐได้ส่งคำร้องขออย่างเป็นทางการสำหรับเครื่องบิน F A X X โดยที่กองทัพมีความต้องการให้มันเป็นขับไล่ที่มีความสามารถในการควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ เพื่อมาเสริมทัพและแทนที่เครื่องบินที่มีอยู่ โดยที่จะมาแทน F A สิบแปด E F และ E A สิบแปด G นะครับ ที่จะเข้าประจำการในช่วงปี สองพันสามสิบ โดยที่จะปฏิบัติการร่วมกับ F สามสิบห้า C รวมถึงเครื่องบินไร้คนขับนะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาท ที่จะต้องมีประสิทธิภาพในการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการโจมตีเรือของฝ่ายศัตรู F A X X จะต้องมีประสิทธิภาพในการ stealth ขั้นสูง รวมถึงระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์นะครับ F A X X ยังมีหน้าที่ในการลาดตระเวน การเฝ้าระวัง และการค้นหาเป้าหมาย ซึ่งมันจะมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และระบบใหม่ที่จะนำเข้ามานะครับ โดยจะอยู่ในแพลตฟอร์มขับไล่ยุคที่ หก ของอเมริกา มันจะสามารถปฏิบัติการแบบมีคนขับ หรือไม่มีคนขับก็ได้ ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงของ F A X X กองทัพเรือสหรัฐยังไม่สามารถ confirm หรือเปิดเผยข้อมูลในเครื่องบินยุคที่ หก ได้ เนื่องจากโครงการขับไล่ยุคที่ หก อยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เพราะมันอาจจะมีเทคโนโลยีที่มีการอัปเกรดหรือรุ่นใหม่เข้ามา แต่คาดการณ์ว่ามันอาจจะมีระบบ เอ ไอ ขั้นสูง และการรวมเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ใหม่เข้ามา ตัวอย่างเช่น ความสามารถในการเชื่อมต่อกับดาวเทียม และการส่งรับข้อมูลกับเครื่องบินรุ่นอื่นแบบเรียลไทม์ ซึ่งมันก็จะมีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่จะมีระบบเซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผสมผสานเข้ากับลำตัวของเครื่องบิน ขับไล่ F A X X มันก็ยังมีเซ็นเซอร์ที่ถูกออกแบบมา ให้สามารถเข้าถึงการใช้ระบบอาวุธที่มีใช้อยู่ในกองทัพแทบทุกประเภทเลยนะครับ โดยสามารถทำภารกิจเฉพาะเจาะจงได้ ส่วนระบบเครื่องยนต์ของเครื่องบินยุคที่ หก กองทัพเรือและกองทัพอากาศสหรัฐกำลังพัฒนาร่วมกันนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบห้า กองทัพเรือสหรัฐกล่าวว่าขับไล่ยุคที่ หก หรือ F A X X มันไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วหรือการพรางตัวเป็นหลัก ที่จะมีความต่างกับเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า เพราะในอนาคตนะครับ ระบบเรดาร์ในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนจะดีขึ้น ซึ่งรวมถึงอาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีความเร็วสูง นอกจากประสิทธิภาพในการพรางตัวของเครื่องบิน ที่รวมถึงเทคโนโลยี ความคล่องตัว และความเร็วของเครื่องบินที่สำคัญนะครับ เครื่องบินขับไล่ยังได้รับการติดตั้งอาวุธขั้นสูงรุ่นใหม่ ทำให้เครื่องบินขับไล่ของฝ่ายศัตรูมีประสิทธิภาพในการป้องกันทางอากาศมากขึ้น ทำให้โครงการของ F A X X คาดว่าจะมีต้นทุนในการสร้างที่ต่ำ แต่กลับกันนะครับ ระบบอาวุธของ F A X X จะมีต้นทุนที่สูงมากกว่า เพราะมีความต้องการให้ขับไล่ยุคที่ หก มีระบบอาวุธขั้นสูง ระบบอาวุธของ F A X X มีการคาดว่าอาจจะเป็นระบบเลเซอร์ หรือขีปนาวุธความเร็วเสียง ซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์ที่สามารถกำหนดเป้าหมายต่อเป้าหมายได้ ถึงแม้ว่าเป้าหมายจะมีหน้าตัดเรดาร์ขนาดเล็ก F A X X ก็มีประสิทธิภาพในการตรวจจับและการทำลายกองทัพเรือสหรัฐยังกล่าวว่า F A X X มีประสิทธิภาพในการบรรทุกขีปนาวุธ และพิสัยการบินที่ไกลขึ้น รวมถึงความหลากหลายของระบบอาวุธของมัน ที่จะมีความสามารถมากกว่า F A สิบแปด ในปัจจุบัน เทคโนโลยีใหม่ที่เครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ของสหรัฐอเมริกา สิ่งที่ต้องมีคือระบบอัตโนมัติที่สามารถทำภารกิจแบบไร้คนขับได้ และมันจะต้องสามารถประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐได้ ในช่วงปี สองพันเก้า นะครับ บริษัท Boeing ได้เปิดเผยแนวคิดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก โดยเปิดเผยเป็นครั้งแรกในโครงการ F A X X และเปิดเผยการพัฒนาอย่างเป็นทางการ F A X X การออกแบบของมันจะเป็นเครื่องบินขับไล่แบบไร้หางที่จะมี สอง เครื่องยนต์พร้อมกับห้องนักบินแบบเรียงกัน สอง ที่นั่ง โดยจะมีลำตัวเครื่องบินแบบปีกผสม บริษัทโบอิงยังได้เปิดเผยว่าเครื่องบินรุ่นนี้มันได้รับการออกแบบมาให้สามารถมีคนขับได้ หรือแบบไร้คนขับที่จะขึ้นอยู่กับภารกิจนั้นๆ F A X X จะมีน้ำหนักประมาณ สี่หมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัม นอกจากนี้นะครับมีการเสนอเครื่องบินไร้คนขับที่จะทำภารกิจกับ F A X X คือ เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด บี ของ Northrop Grumman นะครับ หลังจากนั้นในช่วงปี สองพันสิบสาม Boeing ได้เปิดเผยข้อมูลของ F A X X โดยได้รับการติดตั้ง canard เข้ามา ซึ่งเป็นปีกที่อยู่ด้านหน้าของเครื่องบินนะครับ และมันก็อาจจะส่งผลต่อหน้าตัดเรดาร์ด้านหน้า แต่การออกแบบให้มันไม่มีหาง มันก็มีประสิทธิภาพในการล่องหนที่ดี ซึ่งมันจะมีช่องรับความเร็วเหนือเสียง แบบไม่มี diverter ที่จะมีความคล้ายกับ เอฟ สามสิบห้า แต่ขับไล่ยุคที่ หก ในการปฏิบัติการที่มีคนขับ ข้อจำกัดของมันคือวิสัยทัศน์ด้านหลังทำให้มันจำเป็นต้องมีเซ็นเซอร์เข้ามาช่วย ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด กระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีแผนที่จะแทนที่ เอฟ เอ สิบแปด ซี ดี ในรุ่นเก่านะครับ ที่จะมาแทนด้วย เอฟ สามสิบห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบ ลำ ในปีเดียวกันนะครับ กองทัพเรือมีแผนที่จะซื้อ เอฟ สามสิบห้า ซี เข้ามาประจำการแทนที่ เอฟ เอ สิบแปด ที่มีจำนวน ห้าร้อยห้าสิบหก ลำ แต่ข้อมูลของเครื่องบิน F A X X ที่อยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เงินทุนส่วนใหญ่ของเครื่องบินยุคที่ หก นะครับ มันถูกเก็บไว้เป็นความลับที่อยู่ภายใต้โครงการการเข้าถึงพิเศษ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ แต่งบประมาณจะถูกจัดสรรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากนั้นนะครับ จะลงทุนในระยะใกล้ที่จะถึงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าข้อมูลผมผิดพลาด เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ